คุยโขมงข่าวเช้า
ปัญหาเมืองใหญ่ มากมาย รอการแก้ไข ปัญหาเมืองหลวง ท้าทาย รอเวลาบริหารจัดการ คนกรุงเทพอยากได้ผู้ว่าแบบไหน ผู้เสนอตัวรายใด จะมีนโยบายโดนใจได้ครองเก้าอี้ ติดตามในเกาะติดศึกชิงผู้ว่ากทม ทุกภาคข่าวสำนักข่าวไทย
ช่วยกันลองแช่วับด้วยนะคะช่วยกันลองแช่วับด้วยนะคะ แช่วับ แช่วับ 1 2 3แช่วับวับวับแช่วับแช่วับวับวับแช่วับมาสิวะ มาสิวะธรรมศาสตร์มาสิวะกรรมการธรรมศาสตร์นำชัย นำชัยมาให้พวกเราเฮละโล เฮละวา เฮละโลเฮละวาเฮละวาธรรมศาสตร์นำชัยแช่วับวับวับแช่วับแช่วับวับวับแช่วับมาสิวะ มาสิวะธรรมศาสตร์มาสิวะกรรมการธรรมศาสตร์นำชัย นำชัยมาให้พวกเราเฮละโล เฮละวา เฮละวา เฮละโลเฮละวาเฮละวาธรรมศาสตร์นำชัย ขอบคุณค่ะ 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 คอร์ดบี คอร์ดบี3 4 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 พร้อม 3 4ช่วยกันร้องจุฬาน่ารักด้วยนะคะ ช่วยกันร้องจุฬาน่ารักด้วยนะคะ สามรอบนะคะ ดังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ จุฬาน่ารักค่ะ 1 2 3จุฬาน่ารัก 6 3 4 1 2 3 จุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นจุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคัก3 4 4 4 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 1 2 3 3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 6 3 4
ครับแม่
อ๋อสุดยอดจริงๆนะคุณสุวิทย์สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะทุกท่านเลย
เก่งมากสวัสดีน้องทั้งสองทีมนะครับ อ๋อนะครับนิสิตจุฬาแล้วก็นักศึกษา
อ่า ค่ะ
มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับไม่เอาตัวแทนกันแล้วกันนะมีทั้งหมดมากี่คนโอ้ยสูงจังนะครับฝั่งละ5นะ5นะ5นะ
อืม <laughs> เอาของ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุจินทราพลอยไพโรจน์นะคะนิสิต
โทษนะคะ อือฮึ
อ๋อ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ
ครับปีไหนแล้วฮะ
อืม
ปีสี่ค่ะ
ปี4 แล้วนะครับ
ปีสี่นะคะอ้าวแล้วนี่ก็คือว่าเป็นในส่วนของจุฬานะคะแล้วก็ทางด้านของ
ครับ ครับ
ธรรมศาสตร์ล่ะคะ
ธรรมศาสตร์นะครับ
คนไหนตัวแทนคะ
นะตัวแทนครับ
ครับผมภพครับสกลภพกิติวราวุฒิคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีปี3ครับ
ปี 3แล้วนะครับโอ้นี่เนี่ยนะครับที่น้องเต้นอยู่เมื่อสักครู่เขาเรียกอะไรนะครับ
โอ้อ่าฮะ
เมื่อกี้เป็นเพลงจุฬาน่ารักค่ะ
จุฬาน่ารักนะครับ
จุฬาน่ารักใช่ไหมคะอืมน่ารักจริงไหมคะคุณสุวิทย์
นะครับ น่ารักจริงนะครับน้องๆสดใสแทบทั้งสิ้นเลยนะฮะในคุณบอยพัฒน์นี่นะ
น่ารักจริง ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะอืมค่ะก็น้องๆจุฬานะคะตอนปีนี้นี่ความพร้อมในการซ้อมนี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ในสำหรับตอนนี้เราก็พร้อมเต็มที่ 100%นะครับ
ค่ะ
แต่เราก็มีเป้าหมายของเราก็คือ 300%ครับ
อ๋อ300% เลย
โอ้
ครับ
โอ้มันทำไมเกินไปเยอะอย่างนั้นล่ะคะ
ครับ
เราก็เพื่อจะที่จะได้วันจริงเนี่ยจะได้ออกมาดีที่สุดครับ
อ๋อก็คือตอนนี้เราตอนนี้มากกว่า100%แล้วยัง
มากกว่าแล้วครับ
แล้วมากกว่านะคะแล้วอีก2วันจะถึงแล้วเนี่ยอีก2-3วันจะถึงแล้วเนี่ยจะถึง300ได้ไหมคะ
ครับ
ถึงแน่นอนครับ
อ๋อค่ะค่ะโอ้นะคะ
นะครับ อ้าวธรรมศาสตร์นะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ทีมเชียร์ตกลงมีทั้งหมดนะครับนี่
ค่ะ
ก็มีทั้งหมด 14 คนค่ะ
14 คนอันนี้เป็นชุดย่อยเท่านั้นเองนะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับมีทีเด็ดอะไรนะที่จะต้อง วันเชียร์แสดงออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องเซอร์ไพรส์ทางประเทศเลยมีไหม
ก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อยากให้มาชมกันค่ะวันงานค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับนี่คุณบอลพัฒน์นะครับนอกจากน้องนะครับที่มาเชียร์เบื้องต้นแล้วนะครับยังมีอีกนะครับสองฝากฝั่งอย่างนู้นนะครับโอ้คุณนึกถึงอดีตไหม
เออค่ะ ค่ะ
ถือกระทานะครับเมื่อพร้อมแล้วตอนนี้นะ
โอ้ ไม่เคยถืออ่ะเออแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้เนี่ยสงสัยจะต้องไปดูอีกด้านหนึ่งอะนะคะก็เป็นทางด้านของ
ครับ
ประธานเชียร์ดรัมเมเยอร์นะคะจุฑาคทากรของทางด้านของธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ก็จะเป็นสองด้านนะคะที่เราจะเจอกันนะคะขอเชิญชมเลยค่ะ
ธรรมศาสตร์จุฬา เราสามัคคี เราต่างผูกไมตรีกันมั่นไว้ ฉันพี่ฉันน้องเราร้องเริงใจ เรารัก กันไว้ชั่วดินฟ้า ใครอาจมายามความสามัคคีเรา เรายืนเคียงเข้าร่วมฟันฝ่า เกียรติเราเชิดชู ให้รู้กันทั่วลาธรรมศาสตร์จุฬาลือชื่อไกล เราครองแค้นมันรักกันดุจน้องพี่ รักษา ไมตรีกันมั่นไว้ ชมพู่ งามแข่งเหลืองแดงเพียงเคียงไกล ธงชัย พาใจเราคู่กัน ธรรมศาสตร์จุฬา เราสามัคคี เราต่างผูกไมตรีกันมั่นไว้ ฉันพี่ฉันน้องเราร้องเริงใจ เรารัก กันไว้ชั่วดินฟ้า ใครอาจมายามความสามัคคีเรา เรายืนเคียงเข้าร่วมฟันฝ่า เกียรติเราเชิดชู ให้รู้กันทั่วลาธรรมศาสตร์จุฬาลือชื่อไกล เราครองแค้นมันรักกันดุจน้องพี่ รักษา ไมตรีกันมั่นไว้ ชมพู่ งามแข่งเหลืองแดงเพื่อเคียงไกล ธงชัย พาใจเราคู่กัน
อืม
อ้าวนะครับเรียบร้อยครับ
อ้าวเสร็จเรียบร้อย อีกหนึ่งสุดยอดนะคะคุณสุวิทย์คะ
ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โห
สำหรับน้องๆจากจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์นะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นดรัมเมเยอร์นะคะ
ครับ
แล้วก็จุฬาก็คือ
ขอ ครับ
จุฬาคฑากรนั่นเองค่ะคุณสุวิทย์
นะครับขอแทรกเป็นไข่แดงอยู่ตรงนี้หน่อยคุณพรพัฒน์นี่นะอ้าวนะครับ
<laughs> สวยสู้ได้ไหมคะคุณหันมาดูทางนี้สักนิดหนึ่งเออค่ะ
น้องๆน่ารักหมดเลยนะโอ้นะครับสดใสหมดเลยนะน้องที่เป็นหัวหน้าทีมเชียร์ของลูกพระเกี้ยวนะครับน้องใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ๋อไม่ใช่หัวหน้าค่ะเป็นตัวแทน
อ๋อตัวแทนนะครับชื่ออะไรนะครับลูกชื่ออะไร
ตัวแทน
ออยค่ะ
ชื่อออยชื่อจริงว่าไงครับ
<laughs> น้องออย
ชื่อเมธาปวีค่ะ
เมธาประวี
ค่ะเมธา
อืม
ครับ
ปวีค่ะ
นามสกุล
วีระปาดค่ะ
ครับเรียนอยู่ปีอะไรครับ
เรียนอยู่ คณะทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่3ค่ะ
โอ้เป็นหมอฟันนะครับจบมาปี 3 แล้วนี่นะเก่งมากเลยนะครับนี่นะเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกการแสดงนะครับดรัมเมเยอร์นี่มีเพลงอะไรประจำของมหาวิทยาลัยไหมครับ
ค่ะก็ ที่ผ่านมาก็เป็นเพลงชั่วดินฟ้านะคะ เป็นเพลงคู่ของทั้งสองมหาวิทยาลัยทั้งธรรมศาสตร์และจุฬา
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ครับแล้ววันแสดงจริงวันที่2นี้นะจะมีผู้ร่วมแสดงที่ควงกระถานี้มีกี่ท่านนะ
ทางฝั่งจุฬามีทั้งหมด6คนค่ะ
โอ้6คนก็คือนี่แหละครับ
อืม
ใช่ค่ะ
มาตัวจริงเสียงจริงนะครับ
อืม ค่ะ
ชุดแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อ๋อวันจริงจะมีชุดที่พิเศษกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ นั่นนะสิ
จะต้องสวยกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เขาก็ใส่สีของจุฬามาก่อนนะคะ ก็คือสีชมพูขาวนั่นเองนะคะ
ครับ
อ้าว
น่ารักจังนะครับ
ฟังจากทางจุฬาแล้วนะคะ ลองมาฟังจากทางธรรมศาสตร์บ้างนะคะ แหมน้องน่ารักมากๆ สวยทุกคนเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะน้องตัวแทนแก้วใสนะคะ
แก้วใสค่ะค่ะ ค่ะ
น้องแก้วใสใช้เวลาฝึกนานไหมคะ
ก็ฝึกซ้อมทุกวันค่ะสำหรับดรัมเมเยอร์ของธรรมศาสตร์เราซ้อมกันมา2 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อนะคะดรัมเมเยอร์ของธรรมศาสตร์นี่
ครับ
ใช่ค่ะ
มีอยู่5ท่านด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อทั้ง5ท่านนี้ฝึกซ้อม2เดือนเป็นยังไงคะความยากลำบาก
ก็แรกๆเราอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราต้องปรับตัวในการซ้อมอะนะคะแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็เริ่มจะชินแล้วกับการซ้อมแล้วก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อนะคะก็อันนี้นี่เคยไหมคะว่าเวลาที่ซ้อมๆอยู่คทาตกเนี่ย
ครับ
เคยค่ะ
<laughs>
ถ้าคาถาตกก็โดนทำโทษ
ครับ
อ๋อโดนทำโทษยัง
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไงคะเนี่ย
ก็ไปวิ่งรอบสนาม
ครับ
อ๋อต้องวิ่งรอบสนามก็
ค่ะ
ครับ
เป็นการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะแหมก็ตอนนี้คือความพร้อมนี่เท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะ พวกเราก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะก็พวกเราก็หวังอย่างยิ่งว่าในงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 69 เนี่ยพวกเราจะพร้อมเต็มร้อยแล้วก็ออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ
โอ้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะค่ะ
นะครับ อ้าว ครับถือไมค์แล้วคุณพรพัฒน์นี่นะครับ
ฮะเป็นไงฮะ
ขออนุญาตนะครับน้องออยครับช่วยขอดูนิดหนึ่งนะ
คุณจะควงไง
ควงกระทาหน่อยคุณพรพัฒน์
<laughs> คุณสุวิทย์
นะครับโยนนี่เป็นไงนี่นะครับ
คุณสุวิทย์เดี๋ยวของเขาตกเดี๋ยวของเขาตกแล้วก็คุณต้องใช้เขานะคะ
นะครับ น้องหัวเราะอย่าเลยนะครับแหมนะครับไม่เคยควงกระทาคุณพรพันธ์มีแต่ควงอย่างอื่นนี่นะอ้าวนะครับบรรยากาศที่เห็นนี้จะได้ดูนะครับวันที่2นี้เพราะว่าฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นั้นนะยิ่งใหญ่ทุกปีนะครับโดยเฉพาะปีนี้กระบวนการล้อการเมืองนะครับแบบที่กลับหัวกลับหางอธิบายเมื่อสักครู่ข่าวเมื่อสักครู่
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
69นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนได้อย่างไรบ้างผมว่าน่าติดตามน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะก็นะคะยังมีอีกนะคะในส่วนหนึ่งที่ว่าน่าสนใจมากๆด้วยเหมือนกันนะคะที่เมื่อกี้น้องตู่เขาบอกเขาเคยเป็นมาก็คือทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะความน่าสนใจเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะไปติดตามเลยค่ะ
ครับ คืออะไรครับ โอ้ โอเคลูก
ขอบคุณ
โอเคคิวกันโนดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งๆสวยน่ารักทุกคนเลยสวัสดีลูกสวัสดีครับ
ค่ะ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
โอ
ค่ะน้้
พี่กำลังจะไปกับทางโน้นอ้าวคุณวันพัฒน์อยู่ทางโน้นอยู่กับผู้หญิงนะครับผมอยู่กับผู้ชายบ้างไงนะครับโอ้โห
องๆนะคะแหมมีทั้ง ผู้ชายผู้หญิง ขอเหรอคะ <laughs>
หล่อๆนะครับชื่ออะไรครับลูก
อยู่คณะศิลปศาสตร์ปีที่ 4ครับ
อ๋อครับอยู่ปี4แล้วนี่นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วน้องๆนี่ส่วนใหญ่นี่จะอยู่ปีไหนกันบ้างคะน้องคะ
นั่นนะครับ
ก็มีทุกๆปีเลยค่ะ
ค่ะทุกชั้นปีเลย
ทุกชั้นปีเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็มาจากหลากหลายคณะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะคำว่าทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยชื่อแม้จะบอกอยู่แล้วชัดเจนนะคะแต่อยากจะรู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับพวกเรานะคะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเพื่อนๆชาวธรรมศาสตร์ทุกๆคนนะคะในงานฟุตบอลประเพณีในการ
ค่ะ
เป็น ผู้นำขบวนอัญเชิญธรรมจักรป้ายนามมหาวิทยาลัยแล้วก็ยังมีเพื่อนๆดรัมเมเยอร์เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราด้วยค่ะ
อืม อ๋อนะคะอืมค่ะ
ครับ พูดว่าอะไรนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะแล้วก็คนไหนคะที่จะอัญเชิญพระเกี้ยวอัญเชิญ
ใช่ค่ะ <laughs>
ธรรมจักรขออภัยค่ะ
อ่าก็จะ
จะเป็นในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
อืมนะคะแล้วก็จะต้องไปทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะพวกเราก็ยังจะมีการทำเป็นบำเพ็ญประโยชน์ทั้งภายในและก็ภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ
ครับ
อืม
อย่างเช่นกิจกรรมที่เพิ่งผ่านไปเนอะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะเป็นงานเลือดไม่แบ่งสีค่ะ
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ เป็นยังไงคะเลือดไม่แบ่งสี
ก็งานนี้นะคะก็จะมีการบริจาคเลือดรับบริจาคเลือดที่ลาน
อืม
อ๋อ
MBK Center ค่ะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่าง
ค่ะ
ครับโอ้ดีมากเลยนะ
ดีค่ะใช่
อืมสุดยอดทำบุญนะคะค่ะ
ครับ เลือดไม่แบ่งสี
ใช่ค่ะ
โอ
เออ้
ครับแหมอยากจะให้ตั้งคอนเซปต์จริงๆนะเสื้อไม่แบ่งสีอย่างนี้นะครับจะดีมากเลยนี่นะ
เออ เอาเลือดไม่แบ่งสีเหมือนกันแหละค่ะเออนะคะแหมของขึ้นพอพูดเรื่องการเมืองอืม
นะครับ เป็นไงบ้างปีนี้นะครับวัฒนธรรมของธรรมศาสตร์นะครับที่แสดงออกไปนี่นะเอาขอถามน้องคนนี้บ้างนะครับเป็นไงกิจกรรมที่ไปทำเป็นประโยชน์นะครับมันสามารถที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ได้ดีไหมครับ
ก็สำหรับการบริจาคเลือดนะครับก็พอเราบริจาคเลือดเนี่ยก็สามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ได้มากมายเลยครับ
อืมค่ะ
นะครับนอกจากโครงการที่ว่านี้บริจาคเลือดแล้วยังมีอย่างอื่นด้วยไหมครับลูก
ก็ยังมีอีกหลายโครงการที่เราเริ่มทำเลยครับแล้วก็ได้ไปสร้างสมุดซ่อมสวนสารสัมพันธ์ที่โรงเรียนแถวแถวปทุมธานีมาครับ
อ๋อ อื ค่ะค่ะอยากจะถามเหมือนกันคุณสุวิทย์ว่าเอ๊ะระยะเวลาในการที่เขาไปบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยนะเขาจะต้องใช้เวลานานสักแค่ไหนอย่างไร
ครับเอา ว่า ครับ
ก็จะเป็นแล้วแต่โครงการไปนะครับ ก็
ค่ะ
อย่างเช่นงานเลือดแบ่งสีนี้ก็จะประมาณตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับแล้วก็
อืมอ๋อ
อย่างเช่นโครงการซ่อมสมุดสร้างสวนสารสัมพันธ์นี่ก็จะเป็น
ครับ
โครงการที่เราจะต้องไปเตรียมงานก่อนเตรียมตัวก่อน แล้วก็
อืม
ใช้ระยะเวลาในการทำใน1วันเต็มๆครับ
อืมค่ะส่วนการเป็นทูตนี่ก็คือว่าเป็นตลอดทั้งปีไหมคะน้อง
ครับ
ใช่ครับสำหรับการเป็นทูตก็ไม่ว่าจะว่าเราไม่ได้มีหน้าที่นี้แค่งานฟุตบอลประเพณีเท่านั้นครับ
อ๋อ อ่าค่ะ
เรายังมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทั้งตลอดทั้งปี
อื
ครับ
ตลอดที่เรารับ
มอืม
ครับ
ตรงนี้
ค่ะค่ะ
นี่นะเป็นส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงการทำความดีเพื่อสังคมแสดงออกถึงความสามารถนะครับได้เห็นภาพเบื้องต้นและจำลองแต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดนะฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นั่นก็คือว่าขบวนล้อการเมืองอ้าววันนี้มีเบื้องต้นมาแล
ค่ะ อือหือ โอ้โหมีทุกปี อ้้าวลองดูสิล้อการเมืองยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว เชิญโลกนะ ครับ อะไรนี่เอาอยู่เอาอยู่คืออะไรเนี่ย
อ๋อ
ครับ
อ่ะยืนติดติด
เสื้อเป็นเสื้อปีที่แล้วตอน69
เออ
เลยฮะจะมาล้ออะไรปีนี้ครับ จะมาล้ออะไรครับ
ปีนี้เหรอคะก็ประเด็นก็คือจะล้อในเรื่องผลงานของรัฐบาลค่ะก็คือผลงานในที่ผ่านมาประเด็นการเมืองต่างๆอะค่ะ
โอ้ เลย แสดงให้หนูหน่อยได้ไหมสั้นๆนี่อ้าวครับนี่ไมโครโฟนอ้าว
อ่า
เออ
ครับ
แสดง
ก็แสดงล้อการเมืองปีนี้ทำยังไงบ้าง
เออมันเป็น
หุ่นเหรอคะมันเป็นหุ่นนะคะล้อการเมืองก็คือเป็นขบวนหุ่นล้อการเมือง
ค่ะ มันเป็นขบวนมันเป็นขบวนค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นหุ่นที่นักเป็นความคิดของนักศึกษาที่เสนอความคิดกันมาแล้วเป็นหุ่นล้อการเมืองอะค่ะไม่ใช่เป็นการแสดงหรืออะไรอะค่ะ
เออ เออค่ะ
บอกเบื้องต้นหน่อยไหมจะเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นประมาณเรื่องนโยบายอะไรอย่างนี้นะคะคือวันนี้เราไม่ได้เอาหุ่นมาเพราะว่าการขนย้ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ
ก็ลำบากนิดนึงใช่ค่ะไม่สะดวกก็เลยแบบเอ้ยอยากให้ไปติดตามที่วันงานวันที่2
แต่
กุมภา
อ๋อนะคะ
ติดต่อ ติดดูว่า หุ่นเรามีตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
เออแต่ว่าอยากจะบอกสักนิดได้ไหมว่าที่ว่าล้อนโยบายของรัฐบาลเนี่ยนะคะเอาสักตัวอย่างหนึ่ง
ครับ
อ๋ออย่างเช่นนะครับก็มีนโยบาย เงิน300 บาทของค่าแรง 300 บาทอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทอย่าง
ครับ
เราก็จะตกผลึกออกมาเป็นหุ่นหนึ่งตัว
นี้เนาะ โอ
ประมาณนี้ครับ
้เออค่ะค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเป็นการที่เอาอยู่ด้วยหรือเปล่าฮะ
ครับ
เอาอยู่นี่เป็นของธีมปีที่แล้วครับ
เนี่ย อ๋อธีมปีที่แล้วนะคะก็คือว่าเรื่องของน้ำท่วมหรือเปล่าฮะช่วงนั้นหรือเปล่า
เอา
ใช่ครับ
อ๋อนะคะค่ะเออ
ครับ อะไรเนี่ยถุงยังชั่ว ครับถุงอะไรก็ไม่รู้นะปกติเราเห็นแต่ถุงยังชีพนะเอาไม่รู้นะครับโอ้ซิกแพคดีด้วยคนนี้นะ
เออ เออค่ะค่ะ ค่ะค่ะ เออนะคะ
นะครับเอานี่นะเป็นกิจกรรมเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะดูวันจริงนะครับวันเสาร์นี้นะครับเอาละมาดูเรื่องของภาพลาท้ายข่าวในช่วงนี้ก่อนกันแล้วกันคุณกรณ์บัตเนี่ยความสามารถของน้องๆยังมีอยู่เยอะนะครับระหว่างเนี่ยธรรมศาสตร์กับจุฬานะครับเชิญดูตรงนั้นเดี๋ยวก็ไปดูข่าวบันเทิงช่วงหน้าเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ทำไมนานตื่นเต้นเหรอ
ฟากฟ้าครามงามประกายเชิดฉายโด รับแสงโสมส่องล่ารุ่งราศี
เหนือลำน้ำเจ้าพระยาพาชีวี เริงฤดีคลื่นกล่อมยิ่งน้อมใจ
พื้นแผ่น แดนดินที่นี้ คือสีชมพูเด่นไกล สีรวมแหล่งทานน้ำใจ ไหลรินมารวมกัน
แม้แผ่นดินยังคู่ฟ้า จุฬาทุกคนผูกพัน สายใย แห่งใจรักมั่น ไฟฝันชั่วชีวันมิเลือน
ยอมดำรง คงไว้ ในดวงจิต ชั่วชีวิต รักจะมัน สุขหันษา